สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครูสาลี่คารามังในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการหาผลลบที่ตัวตั้งไม่เกิน 100 โดยใช้เส้นจำนวนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะก็คือ 1ให้นักเรียนสามารถหาผลลบที่ตัวตั้งไม่เกิน 100 โดยใช้เส้นจำนวนได้ 2 นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้ 3 นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้นะคะ ทบทวนนะคะ การลบที่ตัวตั้งไม่เกิน 20 โดยการนับถอยหลังบนเส้นจำนวน ดูข้อแรกนะคะ 13 ลบ 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เรามาดูนะคะ 13 ลบ 5 เนี่ย เราจะมีเส้นจำนวน 0 ถึง 21 นะคะ อันนี้เป็นการหาผลลบโดยการใช้เส้นจำนวน ให้นักเรียน สังเกตนะคะ ดูเส้นจำนวน ที่มากที่สุดก็คือเลขอะไรคะ เลข 13 ให้นักเรียนจุดไว้ 13 แล้วก็ทำไมคะ นับถอยหลังไป 5 ครั้งก็คือ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 จะได้คำตอบคืออะไรคะ 8 นะคะ มันจะได้คำตอบ 8 นั่นเองนะคะ ดูเริ่มจาก 0 ไปที่ 13 นับก่อนนะคะ จาก 0 ปืดมาที่ 13 ใช่ไหมคะ จากนั้นนับถอยหลังทีละเท่าไหร่คะ ทีละ 1 จำนวน 5 ครั้งจะได้ 8 ดังนั้น 13 ลบ 5 เท่ากับ 8 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 นะคะ 16 ลบ 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาดูเส้นจำนวนกัน นะคะ 12 ทำไมคะ 12 เฮ้ย โทษนะคะ 16 ลบ 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ดูนะคะ เริ่มจากอะไรคะ เริ่มจาก 0 ให้นักเรียนลากมานะคะ 0 ปืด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 มาที่เท่าไหร่คะ 16 จากนั้นให้นับถอยหลังอีกทีละ 1 ไปกี่ครั้งคะ 4 ครั้งนะคะ จาก 16 นะคะ นับไปถอยหลังไป 4 ครั้งก็คือ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งนะคะก็จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ12นั่นเองนะคะ12นับถอยหลังทีละ1จำนวน4ครั้งจะได้12ดังนั้น16ลบ4เท่ากับเท่าไหร่คะ12นั่นเองนะคะ ดูข้อต่อไปนะคะ โจทย์การลบ24ลบ12เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ดูนะคะจากโจทย์การลบ24ลบ12เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมจาก0ครูควรขีดเส้นโค้งไปที่จำนวนใดเราควรขีดเส้นโค้งไปที่จำนวนเท่าไหร่คะ เราจะขีดเส้นโค้งไปที่จำนวน24เพราะเหตุใด เพราะอะไรคะ24เนี่ยเป็นทำไมคะ24มันจะเป็นตัวตั้งเขียนเส้นโค้งบนเส้นจำนวนโดยเริ่มจาก0ไปที่24นะคะ เพราะว่าทำไมคะมันเป็นตัวตั้งนั่นเองนะคะ ดูนะคะ จากโจทย์การลบ24ลบเท่าไหร่คะ24ลบด้วย12จำนวนที่เป็นตัวลบคือจำนวนใดคะ จำนวนที่เป็นตัวลบคือ12 14เป็นตัวตั้ง12เป็นตัวลบนะคะให้เราดูนะคะ ให้เรา ดูก่อนว่า เขียนแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมได้อย่างไรให้เราเอาทำไมคะเอาตัวลบเนี่ย12ตัวลบคือ12ใช่ไหมคะ เอามันมาแยกเป็นส่วนย่อยก็คือจำนวนเต็ม10ของ12ก็คือ10ส่วนหน่วยของ12ก็คือเลข2นะคะให้นักเรียนทำไมคะ12เท่ากับ10บวกด้วย2ก็คือเอามันมา กระจายนั่นเองนะคะ ดูต่อไปนะคะ ถามว่าจาก24ลบ12เท่ากับสี่เหลี่ยมสามารถหาคำตอบได้โดยนำจำนวนใดมาลบออกจาก24นำจำนวนใดมาลบออกจาก24ค่ะก็คือ10กับ2ก็คือ12นั้นมันก็คืออะไรคะ10กับ2มันก็คือ12นั่นแหละค่ะนักเรียน10กับ12มันก็คือ10กับ2มันก็คือทำไมคะ12นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเราทำไมคะเมื่อกี้เราเอามันไปแยกส่วนย่อยกับส่วนรวมใช่ไหมคะเมื่อกี้เราไปแยกมันออกกันก็คือการกระจายนั่นแหละก็คือ10บวก2เท่ากับ12นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู ให้เริ่มจากอะไรคะ ให้เริ่มจาก0ไปที่เท่าไหร่คะนักเรียน24ใช่ไหมคะเริ่มจาก0ไป24แล้วทำไมคะนับถอยหลังทีละ10อันนี้ถ้าเกิด มันเหมือนยังไงอะ เมื่อกี้เนี้ยเรานับถอยหลังทีละ1ใช่ไหมคะเพราะว่ามันนับถอยหลังไปไม่เยอะแต่เนี้ยมันนับถอยหลังไปทำไมคะ มันนับถอยหลังไป12ครั้งถ้าเกิดเรานับไปครั้งละ1มันก็จะทำไมคะมันก็เยอะเมื่อกี้เราไปแยกส่วนรวมกับส่วนย่อยของ ผลลบ ตัวลบแล้วใช่ไหมคะ เราก็ได้มา10บวก10กับ2ใช่ไหมคะก็คือให้เรานับถอยหลังไปเลย นับถอยหลังไปเลยเท่าไหร่คะ10มันก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่นเองเนี่ยเดี๋ยวครูจะนับให้ดู2 3 4 5 6 7 8 9 10มันก็จะมาเป็นที่14แล้วก็ทำไมคะกลับอีก2ใช่ไหมคะเราก็นับถอยหลังไปอีก2 1 2มันก็จะได้คำตอบคือ12นั่นเองนะคะเห็นไหมคะแล้วนับถอยหลังไปทีละ10จำนวน1ครั้งจะได้14 1ครั้งเห็นไหมคะอันนี้เลย1ครั้งจะได้14จากนั้นนับถอยหลังอีกทีละ1อีกกี่ครั้ง2ครั้งก็จะเป็น13แล้วก็12ดังนั้น24ลบ12จะได้เท่าไหร่คะ12นั่นเองนะคะเห็นไหมคะนี่12เหมือนกันจะได้ตรงนี้เหมือนกันโดยการลบการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ใบงานที่ 2.9 นะคะทำไมคะให้นักเรียนหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนั่นเองคุณครูก็มีทำไมคะเส้นจำนวนมาให้นะคะให้นักเรียนทำไมคะ ตัวอย่างนะคะ65ลบ12ใช่ไหมคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ให้นักเรียนทำไมคะเอา ตัวลบมาทำไมคะเหมือนเดิมมาแยกก่อน ส่วนรวมกับส่วนย่อยก็จะได้เป็น10กับ12นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ดูเริ่ม ให้นักเรียน นั่นไปอันนี้เขานั่นมา6 นักเรียนก็โยงมาที่ เริ่มจาก65ก่อนนะคะเห็นไหมคะเริ่มมาจาก65แล้วก็นับถอยหลังไปอีก10ครั้ง1 10 ครั้ง1 ครั้งนะคะแล้วก็นับถอยหลังไปอีก1อีก2ครั้งนะคะก็จะได้คำตอบเท่ากับ53นั่นเองนะคะ ส่วนข้อ1ข้อ2นะคะนักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ มันมีด้วยกัน5ข้อนะคะก็คือให้นักเรียน ลองฝึกทำดูนะคะ นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามคุณครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สรุปนะคะ การลบจำนวน2จำนวนอาจหาผลลบได้โดยการนับถอยหลังบนเส้นจำนวนก็คือบนเราจะมีเส้นจำนวน มาให้นะคะแล้วก็ให้นักเรียน ฝึกลองทำตามที่คุณครูบอกไปนะคะ ถ้าหากนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจสามารถถามคุณครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย